วันนี้เป็นวันเสร็จสิ้นแล้วครับ เกี่ยวข้าววันนี้เสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว ยังเหลือแต่ขน มื้ออื่นขน มื้ออื่นขนแล้วก็ปั่น ตะเว็นจะตกดินแล้ว 5 โมงกว่าๆ ก็อยู่ที่นี่ ตะเว็นตกดินไวๆ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง บาดนี้ บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละ แล้วแล้ว บาดนี้ปีหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ มาแต่กรุงเทพฯ พอดี 2 เดือนพี่น้องเอ้ย มาก็มาเอาลูกเข้าโฮงเฮียน บัดนี้พอดีอันข้าวก็สุก ก็พอดี หว่างเดือนกันยากะเกี่ยวนำแน่ เสร็จแล้วบาดนี้ฮะ ลาก่อนเด้อบาดนี้ สิไปกรุงเทพฯ หาเงินหาคำแล้วบาดนี้ฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ถอนข้าวนาหนองอันนี้ ท่งนี้ท่งที่ 3 ท่งนี้ฮะ เป็นท่งที่ 3 แต่ของเพิ่นหายังเขียวๆ อยู่เด้พี่น้อง บางบ่อนเพิ่นก็สุก แต่เพิ่นหายังบ่เกี่ยว แต่ทางนี้หาแล้วแล้ว ทางนี้หา ตาสิงก็ไปเอางัวเลย ย่างไปเอางัวเข้าคอกเลย ของอาก็เสร็จแล้ว ของอาก็ได้ ท่งที่ 3 เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย ตัดเรียบร้อย มื้ออื่นขน ขนละปั่นบาดนี้ ปั่น ปั่นแล้วจักสิได้จักสอบ ข้าวก็บ่งาม บ่งาม ตัวใดก็เอาเลยวะเนาะ มากรุงเทพฯ บ่เคยมาเหิงขนาดนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย มา บ่เคยมาเหิง มาเกินทิตย์หนึ่งสองทิตย์ อันนี้ถอนข้าว ถอนข้าวกะได้ กระเดิงกระยาง เพราะว่าดำบ่ได้ไถเด้ เอ้ย ไถหักคอกะบ่ เพิ่นบ่ได้ไถหุดไว้ สิได้พอค่านาเพิ่นอยู่บ่นี่ บรรยากาศยามแลง ยังอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ อีกห้าไฮ่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น บรรยากาศยามแลงสีเย็นๆ พี่น้องเอ้ย สีลมหนาวเข้ามาแล้ว ลมหนาวเข้ามาแล้วบาดนี้ฮะ ພາກັນນັ້ນເມື່ອຍແທບຕາຍ ໄຄແຕ່ຫຼາຍຄົນ ຖ້າສອງສາມຄົນນີ້ບໍ່ໄຫວ ອັນນີ້ຫຼາຍຄົນບາດນີ້. ບັນຍາກາດຍາມແລງ ຫອມເຂົ້າໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເອົາງົວ ລົງມາເອົາງົວເຂົ້າຄອກ ມາເອົາງົວເຂົ້າຄອກ ຖອນເຂົ້າ ພາພີ່ນ້ອງມາດູຖອນເຂົ້າ ຕັດ ທຳມະຊາດສວຍງາມ. ແສງຕາເວັນເຈິດຈ້າ ກຳລັງຈະຕົກດິນແລ້ວ ແສງຕາເວັນເຈິດຈ້າ. ໄປແລ້ວເດີ ບາຍບາຍ.